ถ้าคุณกล้าล้มเหลว ผิดพลาด คุณก็สำเร็จไปครึ่งทางแล้ว คุณรู้ไหมครับว่า คนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ได้มาจากการทำทุกอย่างถูกต้องและสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรก แต่พวกเขากล้าที่จะลองผิด กล้าที่จะลองถูก กล้าที่จะล้มและเรียนรู้จากความผิดพลาด ข้อหนึ่ง คนสำเร็จมองว่าความผิดพลาดนั้นคือครูที่ดีที่สุด คือแหล่งเรียนรู้ที่ดีที่สุด ความผิดพลาดนั้นจะเปิดโอกาสให้คุณได้มองเห็นตัวเองชัดขึ้น ทบทวนตัวเอง เรียนรู้สิ่งใหม่ และเติบโตมากขึ้น คุณจะเข้าใจข้อบกพร่องได้ตรงจุดมากขึ้น และหาทางปรับปรุงทำให้มันดีขึ้น การเรียนรู้จากประสบการณ์นั้นจะช่วยให้คุณจำได้แม่นยำกว่า บางครั้งเราเรียนหนังสือเป็นไหมครับที่เราจำข้อมูลไม่ได้ แต่พอเรานั้นมีประสบการณ์ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี เราก็มักจะจำได้ ความผิดพลาดนั้นจะทำให้คุณระวังในครั้งต่อไป ความล้มเหลวนั้นเป็นบทเรียนที่ไม่มีในตำรา เช่น โทมัส เอดิสัน ที่เขาล้มเหลวกว่า หนึ่งพัน ครั้ง ก่อนจะคิดค้นหลอดไฟสำเร็จ ข้อสอง คนสำเร็จไม่กลัวคำวิจารณ์จากความล้มเหลว คำวิจารณ์นั้นไม่ใช่สิ่งที่หยุดพวกเขา แต่เป็นแรงผลักดันต่างหาก การเปิดรับคำวิจารณ์จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองได้อย่างแท้จริง ความล้มเหลวทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นเมื่อผ่านมันไปได้ คนที่วิจารณ์ก็คือคนที่ไม่กล้าลงมือทำ พวกเขาใช้คำวิจารณ์เป็นข้อมูลในการปรับปรุง เช่น เจ เค Rowling ที่ถูกปฏิเสธต้นฉบับแฮร์รี่พอตเตอร์ ก่อนที่เขาเนี่ยจะโด่งดัง เขาถูกปฏิเสธนับไม่ถ้วนครับ ข้อสาม ความผิดพลาดนั้นจะทำให้คุณได้เปิดมุมมองใหม่ๆ บางครั้งเราไม่สามารถมองเห็นบางสิ่งได้ ถ้าเราไม่พลาดซะก่อน บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นข้อผิดพลาด อาจจะกลายเป็นเส้นทางจุดเปลี่ยน ที่นำเราไปสู่เส้นทางที่ดีกว่าก็ได้ ความผิดพลาดนั้นช่วยให้คุณค้นพบวิธีใหม่ที่สร้างสรรค์ คุณจะเริ่มมองปัญหาในมุมที่ต่างออกไป การทำผิดก็คือโอกาสในการทดลองสิ่งใหม่ๆ การเปิดมุมมองใหม่จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเอง และเป้าหมายชัดเจนขึ้น ข้อสี่ การลองผิดจะช่วยลดความกลัวการเริ่มต้น ความผิดพลาดนั้นคือการฝึกฝนที่จะทำให้คุณกล้าก้าวต่อไป คุณจะเริ่มเข้าใจว่าความล้มเหลวนั้นไม่ใช่จุดจบ การลองผิดจะช่วยลดแรงกดดันจากความสมบูรณ์แบบทั้งหมด ความกล้าที่จะเริ่มต้นจะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาส การเริ่มแม้จะผิดพลาดก็ยังดีกว่า ยังไม่ลงมือทำอะไรเลย ข้อห้า การยอมรับความผิดพลาดคือสัญญาณของความแข็งแกร่ง คนสำเร็จนั้นไม่ปฏิเสธความล้มเหลว แต่พวกเขายอมรับและแก้ไขมัน ความสามารถในการยอมรับข้อผิดพลาดจะทำให้คุณพัฒนาเร็วขึ้น การปฏิเสธความล้มเหลวทำให้คุณเสียโอกาสในการเรียนรู้ การยอมรับจะสร้างความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจ ผู้นำที่ดีนั้นมักจะยอมรับความผิดพลาดเพื่อแก้ไขสถานการณ์ ข้อ หก การล้มเหลวซ้ำๆคือการสร้างความเชี่ยวชาญ ทุกครั้งที่คุณล้มเหลว คุณกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น คุณกำลังมองเห็นว่าจุดไหนที่มันใช้การไม่ได้ จุดไหนที่มัน work ความผิดพลาดนั้นจะสร้างทักษะและประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมให้กับคุณ การทำซ้ำจะทำให้คุณเข้าใจรายละเอียดลึกซึ้ง การทำซ้ำจะสร้างความเชี่ยวชาญที่ไม่มีใครเหมือนคุณ การพยายามไม่หยุดยั้งคือกุญแจสู่ความสำเร็จ ข้อ เจ็ด คนสำเร็จมองว่าความผิดพลาดนั้นเป็นบททดสอบ พวกเขามองว่าความผิดพลาดนั้นเป็นโอกาสในการพิสูจน์ตัวเอง ความล้มเหลวก็คือการทดสอบความมุ่งมั่นของคุณ การผ่านบททดสอบจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ คุณจะมองเห็นความก้าวหน้าขึ้นที่มาจากความพยายาม ความสำเร็จที่ได้มาจากความล้มเหลวนั้นมีคุณค่ามากกว่า ข้อ แปด ความผิดพลาดจะสร้างความอดทนและความมุ่งมั่น การพยายามครั้งแล้วครั้งเล่าจะช่วยสร้างจิตใจที่แข็งแกร่งขึ้นได้ ความอดทนคือคุณสมบัติสำคัญของคนที่เขาประสบความสำเร็จ ความล้มเหลวนั้นจะช่วยให้คุณเรียนรู้ที่จะไม่ยอมแพ้ในที่สุด การมีเป้าหมายชัดเจนจะช่วยให้คุณผ่านความล้มเหลวไปได้ ความมุ่งมั่นคือพลังขับเคลื่อนที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ ข้อ เก้า ความผิดพลาดช่วยให้คุณเป็นตัวจริงในสิ่งที่คุณทำ คนที่ผ่านความล้มเหลวมาแล้วหลายครั้งจะมีความน่าเชื่อถือมากกว่า เพราะมีประสบการณ์ ความล้มเหลวจะทำให้คุณเข้าใจสิ่งที่คุณทำอย่างแท้จริง คุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในสายงานของคุณ คนที่ผ่านอุปสรรคนั้นก็มักจะเป็นคนที่คนอื่นมองหาเพื่อหาคำปรึกษา ความผิดพลาดคือบทพิสูจน์ว่าคุณเอาชนะมันได้ ข้อ สิบ การทำผิดพลาดจะช่วยให้คุณปรับปรุงตัวเองได้ดีกว่าเดิม ทุกครั้งที่คุณพลาด คุณก็จะค้นพบวิธีการใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม ความผิดพลาดนั้นจะทำให้คุณมองเห็นจุดอ่อนที่ต้องปรับปรุง การแก้ไขอย่างมีสตินั้นจะทำให้คุณเติบโตมากขึ้น และทรัพยากรมากขึ้นจากเรื่องราวเหล่านั้น คนที่ยืดหยุ่นและปรับตัวได้เร็ว มีสติจากความผิดพลาด มักจะประสบความสำเร็จมากกว่าเดิม การปรับปรุงไม่หยุดช่วยให้คุณก้าวนำคู่แข่งได้ ข้อ สิบเอ็ด ความล้มเหลวจะทำให้คุณเห็นคุณค่าของความสำเร็จ ความสำเร็จที่ได้มาจากความล้มเหลว มีคุณค่ามากกว่าความสำเร็จแบบทางลัดง่ายๆ คุณจะมองเห็นความพยายามที่นำมาซึ่งผลลัพธ์ ความสำเร็จหลังจากที่ล้มเหลวนั้นจะสร้างความภาคภูมิใจ คุณจะรู้สึกซาบซึ้งกับทุกก้าวที่เดินผ่านมา ความสำเร็จที่ยั่งยืนนั้นมาจากการผ่านบทเรียนที่ยากลำบาก ข้อ สิบสอง ความล้มเหลวจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ทุกความผิดพลาดจะช่วยพัฒนาทั้งทักษะและจิตใจของคุณ ความล้มเหลวจะสอนให้คุณยืดหยุ่นและอดทน การผ่านอุปสรรคนั้นจะช่วยให้คุณเป็นผู้นำที่เข้าใจผู้อื่นได้ดีขึ้น คุณจะมีความมั่นใจมากขึ้นจากบทเรียนที่ผ่านมา ความล้มเหลวนั้นจะทำให้คุณมองเห็นคุณค่าของตัวเองในมุมมองใหม่ๆ คนสำเร็จเขาไม่ได้กลัวความผิดพลาด หรือแม้แต่เขาจะพลาดเขาก็ยังเดินหน้าต่อไป พวกเขาใช้ความล้มเหลว ความผิดพลาด เป็นเชื้อเพลิงในการเติบโตสร้างแรงผลักดัน ถ้าคุณกล้าพอที่จะลองผิดลองถูก กล้าที่จะพลาด กล้าที่จะล้มเหลว คุณก็กล้าพอที่จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน จงเปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลว และก้าวไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่กว่าเดิม คุณทำได้ครับ อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน
อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆสัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์ โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ